เพื่อไทยกล่าวหาอนุทินเป็นต้นตอของวิกฤตการณ์ทางการเมืองทั้งหมด ตั้งแต่การระบาดของโควิด-19 ไปจนถึงภัยพิบัติน้ำท่วมที่หาดใหญ่ นายกรัฐมนตรีกำลังสูญเสียการควบคุมหรือไม่ บรรยากาศทางการเมืองของประเทศไทยร้อนระอุยิ่งกว่าน้ำท่วมภาคใต้ เมื่อพรรคเพื่อไทยเปิดฉากโจมตีหลายครั้ง อนุทินล้มเหลวในการจัดการวิกฤตการณ์ระดับชาติครั้งแล้วครั้งเล่า ตั้งแต่การระบาดของโควิด-19 ที่น่าตกใจ ไปจนถึงอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ในภาคใต้ปีนี้ พวกเขากล่าวหานายกรัฐมนตรีว่าทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และตอนนี้ผลที่ตามมาก็บานปลายเกินการควบคุม ดร.ชลนันท์ ศรีแก้ว อธิบายว่าภาคใต้เป็นเหมือนดินแดนที่ถูกพัดเข้าสู่นรกแห่งน้ำท่วม มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 100 คน มีผู้ได้รับผลกระทบ 3.5 ล้านคน ประชาชน 1.2 ล้านครัวเรือน ตกอยู่ในความตื่นตระหนก หาดใหญ่ ซึ่งกิจของจังหวัดสงขลาหายนั้นมหาศาล จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ความเสี่ยงของโรคติดต่อทางน้ำกำลังเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมง หากไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจัง ภัยพิบัติจะกลายเป็นภัยพิบัติซ้ำสอง